สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับจรวดทางเรียบรถเกี่ยวจรวดทางเรียบน้องพรกินรีการช่าง อ๋อ ตรงนี้นี่ประมาณสองงานครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นหญ้า เดี๋ยวปึ๊ดเลยพี่น้อง หญ้าอะไรไม่รู้ แต่ว่าฝั่งนู้นเป็นข้าวครับนะ เลยต้องเก็บให้หมด เลสทั้งคันครับอุ้มสองตันครึ่ง ตัวเดิน hy-dash กินตันยี่สามแปด เจ โอ แปด อี ครับ เออ เหลืออยู่นิดเดียวต้องจัดให้พี่น้องได้ชมกันเต็มอิ่ม รถเกี่ยวความเร็วสูงครับ แต่ว่าตรงนี้มาเจอ ที่แคบก็ ค่อยเป็นค่อยไปครับ โอ้เฟรมยังกับแมคโครเลย ทีมงานปลาเหลิมจากสิงห์บุรีพี่น้อง อ๋อระวังคอนะลูกเพ่ ดูเฟรมนะครับ ไม่ห่วงเหล็กพี่น้อง เฟรมเนี่ยหน้าเต็มเลยยังรถขุดเลย โอ้ยใบแท็กนี่แปดสิบห้าคุณนะ เออ เออ เปิดออกไปเลยครับนะ เออ สองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเหลือเฟือ อ่ะ ฝนตกหน่อย เล็กๆครับตรงนี้ ตะแกรงมีครับนะ สุดๆไปเลย โอ้ รีวิวอากาศมันร้อนไหมน้อง จะเป็นลม กระบอกทำฟางแค่หนึ่งกระบอกนะครับ ทำฟางสามเมตร ที่มันแคบ ปั่นเอาครับปั่นเอา โอ้ ตัวเดินนะน้องไปเดินไป ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ ไรหน้าห้าสิบ ที่เหลือรับเต็มเต็ม เชื้อเพลิงประมาณร้อยยี่สิบ ต่อไร่ครับ โอ้ เก็บตกแล้ว ลูกชายป้าเหลิมครับ มิสเตอร์กัก จัดให้ เก็บตกแล้วพี่น้อง มีความเร็วสูงครับ ผมตรวจสอบแล้วไม่มีครับข้าว ข้าวหล่นข้าวร่วง อ้าวที่มันแคบ ต้องปั่นกันหน่อย ไม่มีหนูเลยรถละสิบเอ็ดลูกครับข้างบนอีกสอง เรียบร้อยครับ สามสิบไร่ใช้เวลาสี่ชั่วโมง โอ้ยเกี่ยวเยอะตรงนี้ โอ้ ลงล่างน่าจะไม่ออกเรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ หลังคากันแดดกันฝนไม่ต้องมีครับถอดไว้บ้านเลย เอาเก็บอีกนิดครับ เรียบร้อยครับเอาข้าวไปเด่น ข้าวก็ไม่ถึงสิบสองบาทนะช่วงนี้ หม้อน้ำก็วางทรงยาวนะ ถังลม ปั๊มลมมีหมดครับ ค่าตัวก็น่าจะสองล้านกลางๆนั่นแหละ พรกินรีการช่างครับ ต้นฉบับของรถเกี่ยวเหมือนกัน อ่ะ โอ้ หอบรับประทานแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนมาก เอ้ฝนเพิ่งตกแต่ว่าร้อนจริงๆ ไปดูอีกมุมหนึ่งครับฝั่งนี้ร้อนอ่ะ แป๊บเดียวแหละครับ ไม่ถึงสามนาทีพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวจะพับตู้ ตู้ว่าพับง่ายไหม โอ้โครงสร้างนี่เขา น่าจะ เบาดีครับเบาดี แต่หนักช่วงล่างเพราะว่าเฟรมนั้นเฟรมหนักนะครับคันนี้เฟรมหนัก อ่ะก็แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ตู้นี้จะเบา อ้าวเสร็จแล้ว ไปถึงสองนาทีครับอ่ะเก็บ ตัวนี้ออกมาต้นปีครับนะต้นปีก็เกี่ยวอยู่ แล้วก็เกี่ยวปลายปี โอ้ชอบชอบแต่ช่วงล่างเขา เฟรมปึกมากครับ เนี่ย เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งครับ อ่าพอเก็บตู้เป็นอย่างนี้พี่น้อง นะครับ พอพับตะแกรงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เออ อ่ะ จบด้วยพรกินรีกันช่างโอ้ใบประกาศที่สี่ใบครับนะ ใบ อ่าใบซื้อพี่น้อง อยู่ข้างๆเดี๋ยวว่างๆจะอ่านให้ฟังว่าได้รับ เกียรติบัตร ถึงสี่ใบด้วยกันครับสำหรับพรกินรีกันช่างอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ